You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed.
หนาวนี้เพื่อนๆมี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนกันหรือยังคะสำหรับหนาวแรกของปีนี้ไก่เปิดทริปที่จังหวัดเลยค่ะ ที่ไฮตากนี้นะคะไก่จะพาเพื่อนๆไปนอนโฮมสเตย์เล็กๆที่มองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็น และเห็นหมอกขึ้นตอนเช้าอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ ร้านกาแฟอร่อยๆที่ตื่นมาเห็นหมอกเช้าๆสวยงามแบบนี้ และไก่ไปนี่มาก็ต้องพาไปกางเต็นท์ไก่จะพาไปลานกางเต็นท์ที่มองเห็นวิวแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นลานกางเต็นท์เล็กๆที่ใครมาเชียงคานก็ห้ามพลาดเพราะตื่นเช้ามาเราจะเห็นหมอกลอยอยู่หน้าเต็นท์เราแบบนี้เลยค่ะ และถ้ามาเชียงคานก็ต้องไปถนนคนเดินเชียงคานใช่ไหมคะไก่จะพาไปปั่นจักรยานมองดูวิวแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตาค่ะ ถนนคนเดินตอนกลางคืนของเชียงคานก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะมีของกินอร่อยๆรอเพื่อนๆเยอะเลยค่ะ และลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ๆกับถนนคนเดินเชียงคาน
เขาคิดค่ากางถูกมากเลยค่ะคนละ100 บาทแล้วก็มีไฟต่อได้ด้วยใช้แอร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วย
สำหรับสายคาเฟ่นะคะไก่จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่เห็นวิวทุ่งนาแบบนี้ค่ะ และคาเฟ่ที่มองเห็นวิวแม่น้ำโขง มองเห็นประเทศเพื่อนบ้าน ใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ
Calling out your name from the dark.
และนี่คือ Road Trip หนาวแรกของไก่ในปีนี้
If you're
จังหวัดเลยค่ะ
I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name.